ตั้งแต่ที่เธอนั้นเดินจากไป ฉันก็ยังเสียใจอยู่เลย คำสัญญาที่เคยบอกไว้ วันเวลาที่เราได้ใช้กันไป ก็คงไม่สำคัญแต่ฉันไม่เคยเลย ที่จะเปลี่ยนใจจากเธอสักครั้ง ต่อให้วันพรุ่งนี้จะมีใครผ่านเข้ามา ฉันก็ยังรักเธอ แม้จะไม่ได้เป็นอย่างใครคนนั้นที่เธอหันมองรักเธอ แม้จะไม่ได้เป็นที่หนึ่งอย่างเดิมแต่ฉันไม่เป็นไรรักเธอแม้ว่าวันพรุ่งนี้เธอมองเห็นฉันเป็นคนอื่นไกล รักเธอ แม้จะไม่ได้ทันได้บอกเธอไป แต่จำไว้ฉันก็รักเธอ ไม่ทันได้เตรียมตัวเตรียมใจ
เราจะเราจะเอาง่ายๆก่อนเริ่มจากภาษาไทย
ได้เลย ภาษาไทยมาก็สวัสดีแฟนๆที่อยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็สวัสดีแฟนๆที่อยู่ทางไลฟ์ใน Facebook ด้วยนะครับ ครับผมแล้วก็大家好
แค่นี้ก็เพียงพอแล้วจริงๆใช่ไหมอ่ะเอาอีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อยยังไงอีกดี
เอ
อีกนิดนึงอี่กนิดนึง
อ
จะได้คลายคลายความตื่นเต้นของเราด้วยวันนี้ใช่ไหมเขินๆอยู่เนาะเขินๆไหม
ภาษาอังกฤษเลยกันเนี่ย ใช่ เขินๆอยู่เลยครับตอนนี้ โอเคครับ Any international fans here? Yeah? Where are you from?
เยอะเลย
Hong Kong?
ที่ไหนอีกคะ
Where else? That's fine. I uh, just want to say hi to you guys here and as well as in the live. ซึ่งมันเป็นคำถามตั้งแต่ผมตั้งชื่อเพลงเลยครับว่าสรุปทันหรือไม่ทันไม่ได้ผมก็เลยแบบเออคำนี้มันน่าสนใจแล้วมันก็อยู่ในเนื้อเพลงด้วยนะ
อ๋อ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 
แล้วก็ได้ร้องตาม
เออ
เป็น
เก๋เฉย
ชื่อก็เลยเอามาตั้ง
ถามจริงตั้งเองไหม
ตั้งเองครับตั้งตอนตั้งเอง
ว่า เฮ้ย
พยางค์
มันเก๋เนาะ แล้วมันทำให้พี่รู้สึกว่าเนี่ยเป็นคำถามแรกเลย
หนึ่งพยางค์
ตอนแรกกะว่าเป็นไงบ้างรู้สึกยังไงวันนี้ แต่แบบมันสงสัยสุดจนอยากจะให้อันเนี้ยเป็นคำถาม number one ซึ่งแฟนๆอาจจะเข้าใจแล้วล่ะใช่ไหมยิ่งถ้าเกิดว่าฟังเพลงแล้วก็จะเข้าใจดู
อืม
เอ็ม วี ตามไปด้วยก็เข้าใจนะคะ ทีนี้เพลงนี้
เธอ ตั้งแต่ที่เธอนั้นเดินจากไป ฉันก็ยังเสียใจอยู่เลย ยังคงนั่งร้องไห้อยู่เหมือนเคย และเธอก็คงจะจำไม่ได้ คำสัญญาที่เคยบอกไว้ วันเวลาที่เราได้ใช้กันไป ก็คงไม่สำคัญแต่ฉันไม่เคยเลย ที่จะเปลี่ยนใจจากเธอสักครั้งต่อให้
ชงเข้าของกินแบบนี้ไปเรื่องขนมหวานดีกว่าเนี่ย
เราอยากจะ mention ถึงร้านที่มันดังมากตอนนี้
แล้วก็เอ่อกำลังขยายสาขาไปเอ่อมากมายใช่ไหม
ใช่ มากมาย ล่าสุดล่าสุดเมื่อต้นเดือนนะเขาจะเปิดเอ็มสเฟียร์แล้ว
เอ้า
ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะทำได้
ไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อว่าเอ็มสเฟียเขาจะสร้างได้เร็วขนาดนี้
ใช่ถูกต้อง
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นไม่น่าเชื่อโอเค
เห็นฉันเป็นคนอื่นไกล รักเธอ
ประมาณนี้สมมติว่าเป็น เจนนี่จะประมาณไหน เต้นด้วย
ถ้าถ้าเจนนี่มาผมเต้น
เออ ใครก็ได้ช่วยติดต่อเจนนี่ไปหน่อยพี่ก็อยากเห็นนะคะโอเคก็มีสองคนที่รู้เลยว่าเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าเราชอบสุดๆเลย สักท่อนนะ ลองแบบ ข้อต่อไปค่ะณนนท์ค่ะณนนท์
น็อกน็อก
น็อกน็อก เราเป็นคนชอบคำซ้ำเหมือนกันเนอะ น็อกน็อกนะคะคนต่อไปคนต่อไปคนนี้เบื้องหลังของเพลงนี้ของคุณค่ะ The Toys ค่ะคิดถึงเพลงอะไรหรือท่อนไหนเป็นพิเศษ
ศูนย์ศูนย์
เหมือนรู้ใจกันเลยเนาะ คือคือพอแบบว่าวินตอบเพลงอะไรแล้วแบบว่าทุกคนที่ตรงนี้ก็จะอืมเออ อย่างงี้เออสี่จุดศูนย์ศูนย์นะคะ The Toys นะคะข้อต่อไปค่ะ Gemini ค่ะ
เอาอะไรว่ามา ผมชอบเพลงนี้มากครับผมฟังบ่อย
เหรองั้นก็ต้องพอร้องได้สิ ก็น่าจะต้องพอร้องได้แน่ๆเลยร้องยังไงนะพี่จะทำเป็นเหมือนไม่รู้ไม่ชี้แต่อยากร้องก็ร้องเลย ร้องมาเลย เหมือนเป็นการหลอกให้วินร้องเพลงอ่ะ อ่ะโอเคงั้นไปต่อค่ะโฟร์ค่ะโฟร์
อยู่เฉยๆก็น่ารัก
เอาแบบ inner มาเต็มเลย
อยู่เฉยๆก็น่ารัก
เขาบอกอยู่เฉยๆตอนนี้ต้องอยู่เฉยๆโอเคคนต่อไปค่ะวินค่ะเราอะเหรอตัวเขาเองเหรอ
เพลงนี้ไงครับไม่ได้ทันได้บอก
ไม่ได้ทำโอเคนะคะขอท่อนที่เราชอบที่สุดได้ไหมที่เมื่อกี้พูดไปท่อนหนึ่งก็ได้ลองให้ฟังหน่อยจะได้แบบล้างสมองพี่จากเพลงที่ผ่านๆมาเมื่อกี้นิดนึงที่เป็นเพลงของคนอื่นเอาท่อนท่อนโปรดของวินนะคะในเพลงที่วินรู้สึกว่าวินเมธวินใน
ได้
เปลี่ยนใจจากวันที่เธอเดินลับไปก็ยังไม่เคยได้ใช้หัวใจไปกับใครแต่ฉันไม่เคยเลยที่จะเปลี่ยนใจจากเธอสักครั้งต่อให้วันพรุ่งนี้จะมีใครผ่านเข้ามา
ดีใจแทนแฟนๆจังเลยอิจฉาตัวเองมากเลยที่นั่งอยู่ตรงนี้นะ
แม้จะไม่ได้ทันได้บอกเธอไปแต่จำไว้ฉันก็รักเธอ
เอฟ โฟร์ ค่ะ
โอ้
เอฟ โฟร์ค่ะ
ครับเอ่อเพลง Shooting Star
Shooting Star นึกถึงเพลงนี้เลย
เคยได้ใช้หัวใจไปกับใครแต่ฉันไม่เคยเลยที่จะเปลี่ยนใจจากเธอสักครั้งต่อให้วันพรุ่งนี้จะมีใครผ่านเข้ามาฉันก็ยังรักเธอแม้จะไม่ได้เป็นอย่างใครคนนั้นที่เธอหันมองรักเธอแม้จะไม่ได้เป็นที่หนึ่งอย่างเดิมแต่ฉันไม่เป็นไรรักเธอแม้ว่าวันพรุ่งนี้เธอมองเห็นฉันเป็นคนอื่นไกลรักเธอแม้จะไม่ได้ทันได้บอกเธอไปแต่จำไว้ฉันก็รักเธอ